สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาวัดนะคะ วันพระใหญ่นะคะ เป็นวัน ช่วงออกพรรษาแล้วนะคะ นี่นะคะ พี่น้องนะคะ ชาวบ้านนะคะ ก็พากันออกมาทำบุญนะคะ ออกมาทำบุญนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ แม่แม่ค่ะเข้ามาเมตตาด้วยนะคะ ยังเป็นช้างตกงานอยู่ นะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดดูคลิปแล้วก็เมตตายายนวลด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ โอ้ยดอกไม้สวยจังเลยนะคะ กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้ความรักและเมตตายายนวลจันทร์ตลอดมาเสมอมานะคะ นี่นะคะ วันพระใหญ่ ฮะ
แต่จีวัดบ้าแม่จูเนี่ยมันใส่แล้วแล้ว
นี่นะคะ วัดแจ้งสว่างบ้านตะกลางนะคะ เป็นหมู่บ้านช้างนะคะ อุโบสถก็ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ ก็รอคะแนนสมทบ ทุนนะคะ หลายที่หลายทางนะคะ โดยเฉพาะช่วงพฤษภานะคะ ก็จะเป็น งานประจำปีนะคะ งานประจำปี ที่หาคะแนนสมทบนะคะ สร้างอุโบสถเป็นงานประจำปีทุกปีนะคะ สามวันสามคืนนะคะ เป็นงานแห่บวชนาคช้างนะคะ นี่ก็หลายปีแล้วนะคะ ก็ได้ขนาดนี้นะคะ ช่วงเดือนพฤษภานะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะ จะสมทบทุนในการทำบุญอุโบสถครั้งนี้ก็ รอช่วงเดือนพฤษภานะคะ นี่นะคะ จะเป็นงานประจำปีสามวันสามคืนนะคะ นี่นะคะ ก็ทยอยมาทำบุญทำกุศลนะคะ วันพระใหญ่เป็นช่วงเป็นวันออกพรรษาช่วงวันออกพรรษานะคะ นี่นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ แม่แม่ค่ะ ช่วย กดติดตามนะคะ ช่วยเมตตาช้างชรา ด้วยนะคะ ก็ยังตกงานอยู่นะคะ ก็กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ ที่ให้ความรักความเมตตายายนวลตลอดมาเสมอมา ที่ได้เอ่ยนามและไม่ได้เอ่ยนามนะคะ ทั้งค่า สับปะรดนะคะทั้ง ค่าผลไม้นะคะทั้ง ที่อยู่อาศัยหลบแดดหลบฝนของยายนวลนะคะทุกอย่างนะคะที่ท่านเมตตามานะคะก็ขอบุญกุศลนะคะที่ท่านเมตตามาและบุญกุศลของแม่ควานที่สร้างธรรมนี้ ก็หนุนนำค้ำจุนนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ รุ่งเรืองรุ่งเรืองกิจการงานของท่านก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ากล้าไกลไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จนสุขภาพแข็งแรงนะคะทุกทุกท่านนะคะ ทุกทุกท่านเลยนะคะนี่นะคะก็บริเวณก็กว้างพอสมควรนะคะ นี่ก็เป็นจะเป็นบรรทัดนะคะบรรทัดที่ ที่ไว้จุดนะคะนี่นะคะ สมัยก่อนนะคะสมัยก่อนก็จะมีโคมลอยด้วยนะคะแต่สมัยนี้เหมือนว่าเขาไม่ค่อยจะทำกันนะคะนี่นะคะบรรทัดนะคะที่ไว้จุดนะคะ นี่ นี่นะคะนี่ นี่โบสถ์หลังเก่านะคะหลังเล็กนะคะนี่ก็เป็นศาลานะคะ นี่นะคะ แม่ควานก็จะขอจบคลิปนะคะสวยๆไว้ตรงอุโบสถนะคะขอบุญนำบุญหนุนนำค้ำจุนนะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะกราบขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ